ญาญ่ามาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จริง ๆ เป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะ ก็เลยดีใจค่ะ ตอนที่ Big Camera ชวนมาออกงานในครั้งนี้นะคะ ก็จริง ๆ เขาจะมีอีกประมาณ สอง วันค่ะ ก็จะมีแบบตากล้องมาพูดแบบ inspiration ให้คนอยากมาถ่ายรูปกันใช่ค่ะก็วันนี้ได้โชว์รูปที่ย่ารู้สึกว่าแบบ
อืม
เป็นอันที่เราถ่ายแล้วรู้สึก happy ค่ะ
เออ
หลากหลายมากเลยนะคะในงานกล้องหลายยี่ห้อเลยเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะก็ในยุคนี้ที่ทุกคนแบบว่าชอบถ่ายรูปกันแบบทุกคนถ่ายรูปมีมุมมองที่แบบแตกต่างกันออกไปย่ารู้สึกว่างานพวกนี้น่าจะถูกใจหลาย ๆ คนค่ะ มาเลือกกล้องกันมาแบบมาศึกษาว่ากล้องไหนเหมาะกับสไตล์เราอะไรอย่างเงี้ย
อาจ
เหมือนญาญ่าเองก็เป็นคนชอบถ่ายรูปเพราะว่าแบบลีลาเขาเรียกว่ารูปโหมดโหมดรูปของเวลาญาญ่าถ่ายมันค่อนข้างมีเอกลักษณ์
จริงๆอะชอบถ่ายรูปอาอาจจะเพราะว่าเราทำงานในวงการนี้แล้วแบบเราเจอตากล้องเยอะเราแบบ
อ่า
เราฟังคนพูดถึงมุมมองกันเยอะก็เลยอยากลองดูค่ะ
อยาก
จริงๆแล้วเราเป็นคนชอบถ่ายรูปหรือชอบโดนถ่ายรูป
เออ
หรือว่าแล้วแต่ช่างภาพ
ถ้าเอาแบบถ้าเอาแบบจริง ๆ เลยนะ ชอบโดนถ่ายรูปมากกว่า
เออ
อ่า
ใช่ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าก็อยากเก็บ moment บางอันนะคะ ใช่ค่ะ
เออ
ต้องเป็นช่างภาพพิเศษด้วยไหมคะ
เอามาถึงณเดชน์เหรอ
ไม่ใครใครก็ได้
ใครก็ที่
ณเดชน์ถ่ายรูปเก่งมากค่ะ
อ่
เอ
ต้องต้องย
า
อ
อมรับต้องยอมรับค่ะ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าแบบบางคนเนี่ยเป็นแฟนกันเขาอาจจะมองว่าบางคน
แบบ
ผู้ชายอาจจะไม่ถ่ายรูปไม่เก่งแล้วก็แบบว่าบังคับผู้
อ๋อ
แต่ถือเป็นโชค
หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือ
ดีของเรา
อันนี้คือสิ่งที่เราทะเลาะกันมากที่สุดในชีวิตนี้ค่ะ
ยังไงเล่าเล่า
หรอ
คือแบบถ่ายรูปแล้วแบบเออไม่ชอบมุมนี้ แล้วพี่แบร์ก็จะอารมณ์เหมือนแบบ
แต่พี่แม่บอกสวยแล้วลูก
แบบแบบอยากได้แบบไหนล่ะบอกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งเราคุยกันแล้วเราตกลงกันแล้วว่าอะไรที่ย่ารู้สึกว่ายังไม่สวยก็เก็บไว้ในใจ
อ่า อ่า
แล้วก็เราก็พูดดีๆ
อ่
อ่า
อือฮึไม่งั้นต่อไปนี้เขาจะไม่ถ่ายให้แล้ว
า อ๋อเหรอ
เราคุยกันแล้วค่ะ ก็คือถ้าย่าไม่ชอบย่าก็จะแค่แบบ <laughs> ถ่ายให้ดูไหมเนี่ย
อ่
อ่า
แค่นี้
า
เราจะได้ไม่ทะเลาะกันเรื่องนี้อีก
ปากปกติ
จริงจริงจริงๆ
ต่อไป
เก็บไว้ในใจ
เขาถ่ายเยอะไหมเพราะว่าหลายคนมองว่าถ้าเป็นแฟนกันผู้หญิงจะบอกร้อยช็อตร้อยช็อตแต่ดีรูปเดียวอย่างเงี้ยพี่ณเดชน์เป็นอย่างนั้นไหมหรือว่า
ไม่ค่ะ เพราะณเดชน์กดให้แค่สิบสิบแชะ
เอาคือ limit แค่นี้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องทำทำตัวให้พร้อมอยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะ
เออเออ
ใช่ใช่ใช่
ยายายา
แล้วเขารู้มุมไหมว่ามุมไหนเราสวย
เรารู้ตัวเองค่ะ
เออ
ใช่ค่ะเขาอยู่ตรงไหนเราก็จะหันแบบที่เรารู้ว่ายังไงเราก็สวย
ยาเก็บไว้ในใจเยอะไหมคะ
ฮะโอ้ทุกครั้ง
เก็บทุกครั้ง
หรอ
ใช่ เป็นเรื่องปกติย่าแบบ มั่นใจมากว่าแฟนจะต้องทะเลาะกันเรื่องถ่ายรูปให้กันและกันทุกคนทุกคู่
แล้วแล้วฝีมือเราล่ะเราถ่ายให้เขาเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อไม่ได้เรื่องค่ะ
แล้วเขาบ่นเราไหมคะหรือว่า
เขาเก็บไว้ในใจด้วยไหม
เขาเก็บไว้ไหม <chuckles>
เขาเก็บไว้ในใจเหมือนกันค่ะ
อย่างนี้พอเก็บไว้ในใจแล้วความในใจอยากจะเล่าให้เขาฟังบ้างไหม
ไม่ เพราะว่า
มาระบายกับพี่นักข่าว
เราเราจะไม่พูดกับเขาเดี๋ยวเขาไม่ถ่ายให้แล้ว
เออแล้วแล้วเขาไม่สงสัยเหรอคะว่าเอ้ยทำไมเราไม่ลงรูปนี้ทำไมเราไม่ลงรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ลงตลอดนะ
หมายถึงรูปที่เราเก็บไว้ในใจอย่างเงี้ย
อ๋อที่ไม่ชอบอ๋อก็ลบสิคะ
รอลบทิ้งไปเลยเหรอ
ลบลบลบใช่เดี๋ยว
ตัดปัญหาไม่มีหลักฐาน
ใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวทุกวันเกิดก็จะมีรูปน่ากลัวน่ากลัวหลุดออกมา
อ่ะแล้วอย่างในไอจีเราส่วนใหญ่เป็นฝีมือพี่แบร์ไหมหรือว่า
<laughs> ฝีมือทั้งคุณแม่แล้วก็ณเดชน์ค่ะ
อืมแต่คนก็มองไงว่าเป็นถึงระดับญาญ่ามันยังมีมุมที่มันไม่สวยอีกเหรอ
โอ้ยาอะไรที่มาจากใต้คางอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยตายตายตายอย่างเดียว
ก็คือช้อนช้อนก็คือถ้าคนไทยก็คือเหนียงไม่ได้เลย
โหไม่ได้ใช่แล้วก็รูจมูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ทำไมอ่ะจริงๆเคยลองเคยลองมั้ย
ไม่รอดนะ
แสดงว่ายาย่าก็ยอมรับว่าหนูไม่ได้แบบว่า
โอ
ทุกมุม
้ทุกมุมโอ้ถ้าใครมาอย่างนี้เราก็จะเดินหลังถอยหลังแล้ว
อ๋อเหรอ
อ๋อเป็นมุมสูงหน่อยเหรอ
ก็แบบ อย่าอะไรอู้สวยจังค่ะ
แล้วแล้วพี่แบร์เคยถ่ายแกล้งไหมแบบว่าก็ช้อนละมุน
ไม่ไม่ไม่ แต่พี่แบร์จะมีท่าตอนถ่ายอะค่ะ
เออ
เออ
ทุกคนจะเคยเห็นแน่เลยอะ
ท่าลุมๆเนี่ยเหรอ
ตอนที่ตอนที่ถ่ายอะค่ะเขาจะแบบ
ลีลาลีลาเยอะ
เหมือนเขาจะไม่อยู่เฉยอะค่ะเขาจะแบบปั๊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 บหรือว่า
อ่า
เออ
ก็จะไหวเยอะค่ะรูปรูปญาติที่ไหวเยอะไม่ใช่เพราะว่าเลือกเองนะคะคนถ่ายให้แล้ว
อ่า
อ๋อเขาอาจจะมีเทคนิคใช่ไหม
มันไหวค่ะ ใช่แฟนคลับชอบเขียนว่าแบบอ๋อพี่ย่าแบบชอบถ่ายรูปแบบลงแบบให้มันแบบเบลอๆอะ
เออ
ไม่ได้เลือกนะคนถ่ายให้แบบ
อ่า
อ๋อซึ่งคน
นั้นค่ะ
ใช่เหรอ
ซึ่งคนถ่ายนั้นเขาเป็นคนสร้างโทนในจีเราเป็นอย่างนี้เราต้องลงอย่างนี้
ก็ฮิตอยู่นะแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
อ่า
อ่ะพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคิมเบอรี่ที่จัดปาร์ตี้สลาโซด
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากค่ะ
อืม
ค่ะเป็นคืนที่สนุกที่สุดในชีวิต
อืมฝั่งสาวๆเป็นไงบ้างเพราะฝั่งพี่แบร์เขาบอกว่าโหสนุกสุดเหวี่ยงมีกิจกรรมเยอะมากเช้ายันเช้า
ก็คือเช้ายันเช้าของเขาเช้ายันเช้าของเรา
ของเราอ่ะ
ของเราก็เช้ายันเช้า
อ่
อ่า
ค่ะเออ
า
ใช่ค่ะ
กิจกรรมมีอะไรบ้างนัด
โอ้โหเยอะมากก็
ที่สาว
นั่งรถนั่งรถ limo
ลิมูซีนอ่า
ๆเออ
เอ่อ มีวาดรูปมี sit down dinner มี like ไป clubbing yeah เป็นเป็นหลายอย่างที่พวกเราไม่เคยทำด้วยกันด้วยค่ะใช่ค่ะ
เออ อ่า และอะไรที่คิมเคยขอไว้แล้วเราจะต้องทำตามที่เขาขอ
คิมอยากวาดรูปค่ะ
อ่า
อันนั้นคืออย่างเดียวที่คิมขอค่ะ
อ่าแล้วสิ่งที่เขาไม่ขอเราทำให้เขาหมดเลยไหม
และและ
เขาขอแค่อย่างเดียวถามถามหนูว่าอะไรนะคะ
หมายถึงว่าสิ่งที่เขาไม่ได้ขอแล้วเราจัดให้ไหมว่าอันนี้เราอยากแบบว่า
จัดให้เป็นพิเศษอะไร
เออ
อ๋อ
เซอร์ไพรส์
มีก็เช่ารถยาวให้ค่ะ
เออ
อือหืออือหือ
แต่เขาบอกว่า
มีสิ่งที่เขาห้ามไหมล่ะคะห้ามแล้วแต่ว่าเราก็ทำอ่ะ
น้อยมาก
เช่นเช่นอะไร
บอกไม่ได้
หรือว่าที่เราไม่กล้าหรือว่าเราที่ไม่กล้าทำเพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวปีหน้าเราจะโดนอย่างนี้
โอ้ไม่มีค่ะ ไม่ไม่ไม่มีอะไรน่ากลัวอือหือ
เออแล้วแล้วแล้วมีการพูดความในใจกันมาเพราะว่าอย่างหมากกับณเดชน์เขายังมีพูดความในใจกันเรามีมา
เออ
ยังค่ะเก็บไว้งานแต่งค่ะ
เออ
เออเออ
อือหือ
คือเรียกว่าเป็นงานที่เห็นบอกว่าแต่ว่าคิมกลัวเรามากกลัวเราจัดจัดแบบอะไรที่แบบอืม
ดูแบบดูแบบ
ค่ะ
เออ
แต่เราก็ไม่ทำอะไรให้เพื่อนตกใจใช่ไหม
No ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีอะไรไม่ไม่มีมากค่ะน้อยน้อยมาก
อ่ะพี่งานพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราไปร่วมงานแต่งเพื่อนเออแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นมีน้ำตรงน้ำตาแล้วแบบโอ้เราซึ้ง
ค่ะ โอ้ แบบเป็นคืนที่ร้องไห้เยอะที่สุดในชีวิตนั่งแบบนั่งแบบน้ำแบบ ใช่ค่ะมันเป็นเพื่อนคนแรกในกลุ่มมหาลัยที่แต่งงานด้วยค่ะก็เลยแบบ
อืม
ค่ะ
เป็นความประทับใจ
เนี่ยประทับใจมากเลยสวยมากเลยแบบสนุกมากๆมากๆ
มันย้อนกลับมาถึงตัวเราไหมคะ
มันเห็นภาพงานเราไหมคะบอกพี่คิมว่าไงบ้างนะบอกพี่คิมว่าไงนะ
ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นงานแต่งเราแล้วเราจะแบบ
อะไรนะ
เปลี่ยนเรื่องแล้วค่ะ
เป็นเรื่อง พี่คุยกับแม่อยู่
ถึงงานแต่งเพื่อนแล้วค่ะ
แย่ง เออเออเออมันมันเห็นภาพเราไหมเห็นภาพเราไหม
เออมันมันเห็นภาพ เออมันจะอบอุ่นอะไรแบบนี้
ไปภูเก็ตแล้ว
ไปภูเก็ตละ
ก็ก็คิดว่าคงจริงๆอ่ะย่าเป็นคนที่แบบ แบบไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่ร้องไห้ในทุกสถานการณ์ค่ะเหมือนแบบตอนที่พี่แบร์ขอทุกคนก็แบบไม่ร้องไห้หรอไม่ร้องไห้หรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบตกใจตัวเองว่านั่งดูดูเพื่อนแบบเดินลงมาแล้วร้องไห้เฉยเลยก็เลยคิดว่างานตัวเองอ่ะกำลังลุ้นอยู่ว่าจะร้องไห้หรือไม่ร้องไห้
เจอ moment ไหนที่จะต้องเรียกน้ำตาเราได้มากที่สุด
น่าจะตอนที่เดินลงกับพ่อมั้งคะ ใช่
ก็คือเรา
โอ้
เออยังยังยังไม่ร้องค่ะยังไม่ต้องร้องค่ะ
น้ำตาเราคลอเลยแสดงว่านี่คือเป็นเพื่อนคนแรกในกลุ่มที่แต่งงานไปใช่ไหมนี่คือเพื่อนคนแรกในกลุ่มที่แต่งงานไปแสดงว่าเราเราคือคนที่สอง
คะ ใช่ค่ะ คนที่สามค่ะมีคนหนึ่งก่อน
อ่า
อ๋อคนหนึ่งคนหนึ่งคนที่สองคือแต่งเมื่อไหร่
จริงๆเขาว่าแต่งไปแล้วแต่เขาแค่ไม่มีงานแต่งเฉยๆค่ะ
อ๋อแสดงว่าเราคนที่สามก็คือปีหน้า
ใช่ค่ะ ย่าคือคนที่สามใช่ค่ะ
ก็คือปีหน้า
ก็น่าจะน่าจะประมาณนั้นแหละ
เตรียมงานไปถึงไหนแล้วคะ
ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาบอก
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันพี่ณเดชน์บอกว่าเขาจะไม่ทะเลาะกันเรื่องนี้เราตกลงกันแล้วว่าเราจะคบกันคนละครึ่งทางมันเป็นตามข้อตกลงนั้นไหม เอ็ม โอ ยู นั้นไหม
การจัดงาน
อ๋อในการจัดงานน่ะเหรอคะ
เออเขาบอกว่าจะไม่ทะเลาะกันเหมือนคู่หมากคิม
เออ
เพื่อนมาแกล้งเพื่อนอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ณเดชน์พูดณเดชน์พูดบอกว่าเขาตกลงกับญาญ่าแล้วว่าเขาจะไม่ทะเลาะกันเรื่องงานแต่งงานว่าจะต้องอะไร
เออ
โอ
ยังไง
ในการเตรียมงาน
เคค่ะ ปกติเราก็ไม่เรื่องการการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ค่อยทะเลาะกันอยู่แล้วอะ
เพราะญาญ่าเป็นคนตัดสินใจ
No ปกติพี่แบร์เป็นคนฟันธงค่ะ
แต่เขาบอกว่าความเห็นก็หลาย
เออ
ๆ อย่างที่แบบ plan กันไว้ก็ตรงกันหมดเลย
ใช่ค่ะตรงกันหมดเลยค่ะ
เราจะให้ใครเป็นคนจัดตัดสินใจคะงานแต่งเราในการเตรียมงานทางนู้น ญาญ่าเองหรือว่าจะเป็นณเดชน์
อืม ครึ่งครึ่งค่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันสิ่งที่ญาญ่าอยากเห็นในงานแต่งงานเราญาญ่าได้บอกพี่ณเดชน์ไหมว่าอยากเห็นอะไร
ย่ามีแค่แค่ request เดียวคือสถานที่ค่ะ
ที่
อ่า
ที่ที่นอร์เวย์ใช่ค่ะซึ่งอันนั้นก็ยังยังไม่ไปถึงไหนเลยก็เลยยังบอกอะไรไม่ได้
นอร์เวย์
ใช่เพราะพี่ณเดชน์บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าจะต้องที่ไหนกี่ที่อะไรยังไงอีก
<laughs> ใช่ใช่ค่ะก็มันมันยากเรื่องสถานที่เฉยๆเลยค่ะตอนนี้
เรื่องงบด้วยเหมือนกันพี่ณเดชน์ก็บอกว่าเอองบก็สำคัญเพราะว่าจัดสองที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็กลัวเรื่องนี้เหมือนกันเรากลัวไหมเรื่องนี้เอง
ไม่
ไม่
เพราะมันยังไม่สรุปใช่ไหมมันยังไม่สรุป
ไม่เหรอ ยังไม่สรุปใช่ไหม
ใช่
แต่อย่างที่นอร์เวย์เราเป็นคนจัดการไหมอ่ะเพราะน่าจะชินกับสถานที่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะก็ย่าเป็นคนอีเมลอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นคนทำค่ะเพราะว่าพูดภาษาได้ค่ะอือฮึ
เป็นจะ ตอนนี้คือเริ่มเริ่มดีลงานแล้วเนาะ
เอ้ยให้ให้หลุดหน่อย
<laughs> ในระดับหนึ่งแต่ว่าแบบ not แบบไม่มีอะไรแบบไม่มีใครคุยกับเราเลยเหมือนเราคุยกับตัวเองอยู่ค่ะตอนนี้ใช่ใช่ใช่
ย่าอยากให้มันเป็นแบบว่าดอกไม้เยอะๆอยากให้เป็น feel
I'm not telling ไม่บอก
<laughs>
พี่สาวช่วยไหมคะ
ช่วยค่ะช่วยสุดฤทธิ์แต่ก็ยังไม่มีใครคุยกับเราค่ะ <laughs>
โอเคอ่ะอีกเรื่องหนึ่งย่าที่อ่าสร้างบ้านให้พ่อใช่ไหมคะที่เขาใหญ่
บ้าน
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะอันนี้คือยังไง
เป็นไงบ้าง
เออเออเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะก็จริงๆคุณพ่อเพื่อนเยอะค่ะแถวนั้นก็เลยพ่อไปบ่อยก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไกลมันไกลพอสมควรค่ะสามชั่วโมงก็เลยรู้สึกว่าถ้าพ่อแบบมีที่พักที่นู่นก็จะง่ายสำหรับเขา
จะให้เป็น mood ไหนคะจะให้แบบเหมาะกับการเอาไว้ตีกอล์ฟเล่นกีฬาหรือว่าจะแบบพักผ่อน
เป็นบ้านพักตากอากาศเลย
อ๋ออ๋ออันนี้คือเริ่มไปถึงไหนแล้ว
ชั่วโมง
ลงเสาแล้ว
ฉันก็รอ
ชั่วโมงสรุปอ่ะก็ได้มีแดด
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มต้นลงสาว
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มใช่ค่ะ
คิดว่ามันจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ที่เรา
ปีหน้า
เออเออเออ
He's happy He's happy ค่ะ happy ค่ะจริงพ่อตีกอล์ฟด้วยค่ะก็เลยแบบมีที่ให้เล่น
อันนี้คือ
อันนี้คือที่ใหม่ ใช่
ใหม่ไหมอ่ะ
ใหม่เพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนละที่กับที่พี่ย่าที่แม่เคยลงก่อนหน้านี้ที่เป็นเหมือนแบบที่โล่งๆอันนั้นนะ
อันนั้นแหละค่ะ
<laughs>
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะ
อ่ามีคนงงแล้วค่ะ
แม่กระซิบแม่กระซิบ
มีคนงงแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ยายาอันนั้นยา
แต่ยัง
อ่า
คือสรุปว่าตอนเนี้ยมีที่เขาใหญ่สองแปลง
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
ผมที่ดินมาเอง
อันนี้คุณพ่อเป็นคนจัดการเรื่องเรื่องดีไซน์เรื่องรูปแบบต่างๆด้วยไหม คะ
no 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 ค่ะย่าค่ะย่าเป็นคนตัดสินใจค่ะ
อยากได้แบบไหน
<laughs>
เอาคำถามที่ยากแบบ
เอ่มก็เป็นแบบ Tuscan style ค่ะอิตาเลียนนิดหน่อยค่ะอือหือ
ปกติแล้วคุณพ่อเขาเขาจะเดินทางไปที่เขาใหญ่บ่อยขนาดไหน
ก็ทุกอาทิตย์เลยค่ะทุกอาทิตย์เลยค่ะถ้าถ้าพ่ออยู่เมืองไทยก็จะไปทุกอาทิตย์เลยค่ะ
เออเออย่าต้องตามไปทุกครั้งไหมครับปกติแล้ว
ไม่ไปไม่เช้าไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไปด้วยมันไกลค่ะ
ทำงาน
ใช่ค่ะ
เออเออเออโอเค
มีทุ่มทุนเท่าไหร่คะ
ไม่มี limit
โอ้ย
จริงอุ้ย
เยอะเลยนะถ้ากันไปไกลเลยนะ
ไม่มีเพดานด้วยนะ
เอาที่เอาที่อยากเอาที่เราว่าสวยค่ะ
อ่าโอเค
แต่ก็คือสร้างให้พ่อไม่ใช่แบบว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนหอของเรา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอันนั้นนะเดี๋ยวต้องฟังค่ะ
โอ้ย
มาหรือยัง
ความ
อ่ะแล้วสร้างยังแล้วสร้างยัง
ยังยังยังค่ะยังค่ะ
เออ
ดูพื้นที่ก่อน
พี่พี่ครั้งหน้าพี่ถามเลย
เอ
ถามณเดชน์เหรอจ๊ะ
อ
เมื่อกี้เขาก็ฝากมาถามเหมือนกันนะเออ
ได้
เออ
ถามว่าจะไปดูที่ที่ไหนยังไม่ได้ดูที่ด้วยใช่ไหมเรือนหอ
ถามณเดชน์ได้เลยค่ะ
เออเพราะว่าถามพี่ณเดชน์เรื่องเลิกพี่ณเดชน์เขาไม่พูดแต่เขารู้ซิปปากแสดงว่าต้องได้เลิกแล้ว
เขาบอกว่ายังไม่ชัวร์
อย่าอย่าอย่าเลิกละ
อย่าแล้ว
อ่ะอ่ะ
สรุปได้ไหมคะ
เขารูดซิปเราจะทำท่ายังไง พยักหน้ามาของตก
ปากเราปิดปากเราปิดปาก
ปีหน้าค่ะปีหน้า
อันนี้
เออ
ค่ะแต่ว่าแบบแบบ ไกลหน่อยค่ะ
เออก็คือไปปลายปี
ไม่ปีหน้าก็ปีถัดไปค่ะ
เออ
ปีหน้าเนาะ
ก็คือปีหน้าก็คือเดือนนี้เดือนนี้ของปีหน้า
งง
งงงง
น้องงงแล้วเนี่ย
แกล้งนะ
โอเคโอเค
โอเคได้
เออ
เรียบร้อยป่ะโอเคเนาะขอบคุณค่ะ